Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับน้องอยู่กับหน้าไข่ของ Ambzabb ครับผมอ่ะมาจัดกันเซ็กซี่บาคาร่าคุณผู้ชมนะก็วันนี้จะมา step ใหม่เทคนิคใหม่แล้วกันคุณผู้ชมนะเทคนิคเดิมแต่เทคนิคเดิมอ่านเหมือนเดิมแต่ว่า step ใหม่คุณผู้ชมใส่แบบใหม่อ่ะปกติเราจะเล่นแถวหนึ่งคู่แถวแถวสองคี่แล้วก็ที่เหลือก็คู่ทั้งหมดใช่ไหมอ่าอันนี้เราจะมาเล่นอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชมนะอันนี้มันจะเป็นแถวแรกเห็นไหม เมื่อกี้ก่อนที่ว่าเราจะมันจะออกเนี่ยมันเป็นหน้าคี่อยู่เป็นแดงสามน้ำเงินหนึ่งคราวนี้เปิดนี้มันมันมาหน้ามันมาหน้าคู่เป็นแดงสองน้ำเงินสอง บี บี พี พี เห็นไหมผู้ชมนะต่อไปแถวที่สองก็น่าจะแดงผู้ชมนะน่าจะแดงว่ะน่าจะเป็นสามหนึ่งน่าจะเป็นแดงสามน้ำเงินหนึ่งอ่ะแดงไปครับผมสองพันก่อนนะผมเพราะว่าแม่งเทคนิคมีหลายอย่างมากนะผู้ชมนะกับบาคาร่ามันไม่มีอะไรตายตัวตลอดแต่ว่ามันจะมาแน่นอนครับผมว่าสมมุติว่า step หนึ่งตัดหนึ่งอย่างนี้ก็มา step คู่คี่คู่คี่คู่คี่แบบนี้มาก็เจอบ่อยท่านผู้ชมแล้วก็คู่สามแถวคี่สามแถวก็เจอบ่อยแม่งมีหลายอย่างมากท่านผู้ชมถ้ารู้ครบหมดทุกอย่างนะบอกเซียนเลยแต่ว่าผมรู้ไม่หมดนะท่านผู้ชมนะ <laughs> รู้เป็นบางตัวครับผมยังไงครับผมมาดิหลังบ้านเรียบร้อยสวยงามมาดิโอ้ยมันไม่ใช่คู่หกแล้วผมมันคี่หกนะท่านผู้ชมนะหกสามตัวแม่งมั่วแล้วอ้าวโอเคครับผมก็ได้มาอยู่คุณผู้ชมนะบวกอยู่ครับผมมาจริงว่ะคราวนี้ผมจะเล่นแถวหนึ่งเป็นคู่แถวสองแถวสามอย่างเงี้ยผมจะเล่นเป็นหน้าคี่คุณผู้ชมนะคือคู่ตัดแถวบนเลยส่วนแถวหลังนี่เราจะเล่นเป็นคี่ทั้งหมดเปิดนี้หน้าน้ำเงินคุณผู้ชมจัดไปน้ำเงินแล้วกันมาอ่ะขอน้ำเงินแล้วกันกำไรที่ได้มาใส่ไปเลยครับผม <laughs> อ้าวโอเคครับผมมาดูหน่อยดิเป็นจังไดครับผมเปิดนี้จะมาตรงเป้าไหมชมนะถ้ามาตรงเป้าบอกสวยเลยเปิดต่อไปอ่านออกแน่นอนครับผมจังไดจังไดอุ้ยขอบเข้าอ่ะเก้ามาแปดมาสี่เข้าอ่ะแต้มเบาจังวะเนี่ยยังไงต่อยังไงต่อห้าเข้าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเสมอโอ้ยอีหยังวะนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ปวดหัวคุณผู้ชมมีเสมอมาแจมด้วยโอ้โหต่อไปแถวที่สี่จะเล่นยังไงวะเนี่ยน่าจะเป็นคู่คี่คู่คี่นะน้ำเงินครับผมเปิดนี้มา มองไอ้ตัวเมื่อกี้ให้มันเป็นหน้าคี่ก็ได้คุณผู้ชมจะได้ไม่สับสนแถวสองให้มันเป็นแถวแรกให้เป็นหน้าคู่นะส่วนสองสามสี่เป็นหน้าคี่คุณผู้ชมยังยืนยัน step เดิมอยู่ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคุณผู้ชมนะปกติผมจะให้มันตัดแถวสองกับแถวห้าที่เหลือเป็นหน้าคู่ทั้งหมดแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วคุณผู้ชมนะสังเกตดีๆครับผม โมโหใส่แม่งหมดเลย <laughs> จะรอดไหมวะเนี่ย จะรอดไหมวะเนี่ย ยังไงเอาหกแต้มมีแต้มอยู่ครับผม ยังไงโอ้โหเสมอเอาได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหมันไม่เปิดนะผู้ชมนะ ไม่เปิดแล้วเห็นไหมสถิติเขาไพ่โรดแมปมันยังไม่ขึ้นนะเห็นไหมเขาไพ่โรดแมปมันยังไม่ขึ้นนะผู้ชมนะนี่เลยคือ ดูดีๆบางทีเราไปดูซ้ำตัวเดิม เรามาดูแถวต่อไปเลยที่ว่ามันมีแดงสามอ่ะผู้ชมเห็นไหม ที่ว่ามันมีแดงสามอันนี้ขอดูไปก่อนแล้วกันแม่งโปแล้วเนี่ยสังเกตเราจะอ่านไม่ทันคือดูนะเวลามันออกมาปุ๊บในเขาไพ่โรดแมปอ่ะมันจะขึ้นมาสองตัวเลย เพราะว่าเสมออีกตัวมันยังไม่ขึ้น แถวที่เสียมยังไม่ขึ้น ผมดูดูผิดหลายครั้งแล้วผู้ชมนะไปดูตัวเดิมซ้ำอ่ะซึ่งมันออกไปแล้วผู้ชม แปดต่อหนึ่งครับผม น้ำเงินครับผมเห็นไหมมาเลยเสมอกับน้ำเงินเห็นไหมมันออกมาสองครั้งเลย ก็น่าจะเป็น แถวหนึ่งเป็นคู่สะสองสามสี่ห้าเป็นขี้ทั้งหมดเลยดูดิแล้วแม่งแถวสุดท้ายมันจะอ่านยังไงวะเนี่ยไปยากเลยผู้ชม ไปยากเลยแต่ก็ได้อยู่แปดพันสามผู้ชม แม่งมีเสมอติดอ่านยากผู้ชม มาขอแดงแล้วกันมาอ่ะ จัดไปดิเน้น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 ครับผมเอาไปดิเหลือสามพันครับผมอย่างน้อยขาดทุนหนึ่งพันเอาถ้าพลาดไป จังไดครับผม จังไดครับผม พยายามจะเล่นห้องเสมอให้มันได้ผู้ชมนะเจ็ดแปดเรียบร้อยสวยอ่ะมาดิสวยเอาคืนมั่งครับผมโอ้โหโบนัสได้เยอะนะ แต่เวลาเก้าศูนย์แม่งได้น้อยผมก็แปลกเหมือนกันนะผู้ชมนะเอาคืนมาหมื่นสามเลยผู้ชม หมื่นสามสามร้อยห้าสิบโอเคครับผมกำไรบานแล้วหนีดีกว่าครับผมนะครับเนาะสำหรับ Ambzabb ครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ